ให้คนที่ต้องดูตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็วอหรือว่าใช้ไอ้ระบบ
อ๋อใช่ใช่วอ
อืม
sms ที่ว่าเนี้ยกระจายไปที่ตำบลหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ฮะ
เฮ้ย มันมาแล้ว
อ๋อมันมาแล้ว
อืมอืม
ก็
ก็เป็นไปได้
แนะนำที่แนะนำเว็บมานะคะ ชื่อว่า
เดี๋ยว
อ่า
weatherwatch.in.th
คุณ sresuda ก็จะ Copy
เดี๋ยว
ฝาก
แล้วก็ส่ง
โพสต์นะ
บน
Twitter
ทวิตเตอร์เฟซบุ๊กนะครับ
Twitter เหมือนเดิม
นะคะ เดี๋ยวส่งไปให้ดูกัน
ครับ
mcot.net จะถูกแฮ็กมั้งไหมเนี่ย
เข้ามาเลย
<laughs> เข้ามาในหอไม่กลัว
แฮกยากนะ password เรา
พรุ่งนี้ปรากฏปิดเลย โดนแฮ็กไม่ใช่ mcot.net
ไม่ได้ท้านะฮะ
ดิฉันหมายถึงว่า ไม่ใช่ mcot.net ของอสมทนะ หมายถึงรายการที่มี Facebook มีอะไรไหนแฮ็กเข้ามาเลย
อ่า
ของรายการอะเต็มที่
เต็มที่
<laughs> ของสถานีก็
ก็อย่าไปยุ่งกับ
ยั้งไว้หน่อยอย่า
อ่
เขา
ไปยุ่งเขา
าก็เพิ่งเปิดตัวเอง2 วันได้นะครับ
เก็บไว้ดูเล่นดีกว่า
อ๋อ
ให้คุณอาร์ตพูดถึงเรื่อง GeoChat GeoChat คือเครื่องมือที่เรามาใช้ใช่ไหมผมไปลองเล่นดูแล้วมันเล่นได้ฟรีนี่
GeoChat ใช่ใช่เออ ใช่ฟรีครับฟรี
มันเป็นบริการยังไงฮะ
คือเล่นเล่นบนเว็บเนี่ยฟรี
ครับ
เราจริงๆเราส่งเว็บก็ได้ก็คือ GeoChat Geo มันก็คือตัวเนี่ยตำแหน่งภูมิศาสตร์เนี่ยครับก็คือมันเป็นเวลาที่ว่าสามารถส่งข้อความแล้วก็ระบุตำแหน่งได้
อ่า ครับ
นะครับ แล้วก็อย่าง ที่ว่ามาตะกี้เนี่ยที่บอกว่ามันจะต้องมีบอกว่ามี syntax มีไวยากรณ์อะไรสักอย่างในการส่งข้อความเนี่ยครับคือมือถือรุ่น ทั่วไปตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกอันมันจะมี อะไรนะ GPS ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เลยใช้เป็นวิธีว่า บอกมาแล้วกันพิมพ์ข้อความบอกเลยว่าตอนนี้คุณอยู่ไหน
อืม
สมมติว่าพิมพ์ไปว่าบอกว่า อยู่ที่กรุงเทพเนี้ยหรือว่าอยู่ที่อำเภอชื่ออำเภอสักอย่างเนี่ยครับตัวระบบเนี่ยก็พยายามไป map ไอ้ชื่อนั้นเนี่ยวิ่งไปหาว่า อำเภอเนี่ยมันอยู่ที่พิกัดไหนในแผนที่อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะ
อืม
เอาข้อความหรือว่ารายงานเนี่ยครับที่มันอยู่ใน ที่มันถูกรายงานมา จาก พิกัดใกล้ๆกันเนี่ย
ค่ะ
มากรุ๊ปเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยเพื่อเอาไปวิเคราะห์เรื่องการเฝ้าระวังโรคหรือว่าภัยพิบัติอะไรก็ว่าไปได้เหมือนกัน
ครับ ครับก็ระบบนี้เป็นระบบที่โอเคดีพอใช้ได้สำหรับคนที่ออกแบบการใช้งานเป็นกลุ่มเพื่อที่จะ
อืม
ใช่ครับฮะ
ให้ช่วยกันสื่อสารหรือรายงานอะไรกันบางอย่าง
ใช่ครับฮะ
นะครับ
ก็ตอนนี้ จริงๆตัว GeoChat เนี่ยมันก็ คือถ้าเทียบเนี่ยเอาที่เราเห็นภาพง่ายมันก็คือคล้ายๆ Twitter นี่แหละ เพียงแต่ว่ามันเป็น
อ่า
Twitter ที่มันมีพิกัดมีอยู่บนแผนที่แล้วมันสามารถส่งเป็นกลุ่มได้เราสามารถสร้างกลุ่มหรือว่าสร้างเป็น list ของตัวเองขึ้นมาได้
ค่ะ
อ่า
ส่งทีเดียวแล้วมันก็จะวิ่งไปหาทุกคนในกลุ่มอะไรเงี้ยได้ประมาณนี้
อืม
นี้ มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างไอ้เรื่องการมาเฝ้าระวังโรคเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่เขาใช้จริงๆก็
อืม
ครับ
มีคน พยายามจะลองเอาไปใช้กับเรื่อง พิบัติภัยอะไรอย่างนี้เหมือนกันอย่างแผ่นดินไหวหรืออะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าปัญหาของมันตอนนี้คือว่าเนื่องจากมันต้องทำงานกับ
ครับ
ระบบ โครงข่ายโทรศัพท์มือถือ
ทั้งมือถือทั้งอินเทอร์เน็ตด้วย
จริงๆไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับไม่
อินเทอร์เน็ตนี่แค่ปลายทางคนนั่งดู
อินเทอร์เน็ตให้ปลายทางใช่คือสำหรับคนใช้จริงๆแล้วเนี่ยมีแค่มือถืออย่างเดียวพอแต่เนื่องจากบางครั้งเนี่ยถ้ามันมี
อืมอืม มือถือล่ม
ภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยมือถือมันล่มเนี่ย
อืม
ไอ้ระบบนี้มันก็ใช้ไม่ได้ทีนี้ก็เลยเขาก็ พยายามคิดว่า จริงๆมันมีโครงการหลายหลายหลายอันเหมือนกันที่คล้ายๆว่าอะไรนะ set up ไอ cell site เนี่ยเอง GSM ขึ้นมาเอง
อ๋อ
ถ้าเอาไปประยุกต์ใช้กับอันนั้นเนี่ยมันก็พอจะเอาไปใช้กับเรื่อง ภัยพิบัติได้เหมือนกัน
คือถ้ามือถือล่มแล้วก็ตั้งเครือข่ายขึ้นมาเอง
ตั้งเครือข่ายขึ้นมาเองซึ่ง
อืม
อ่า
ตอนนี้เนี่ยกรณีของเฮติเนี่ยมันเป็นแบบนั้นอยู่คือก็
ครับ
เหมือนจะได้สปอนเซอร์จากผมไม่แน่ใจรู้สึก Ericsson มั้งนะประมาณครับก็คือเป็นกลุ่มอาสาสมัครที่เขาทำอยู่แล้วแล้วก็มี Ericsson เนี่ยเข้าไปสปอนเซอร์
อืม
นะครับเพราะว่าโอเคเอาเครื่องมือไปแล้วเขาก็ set up ระบบ โทรศัพท์ขึ้นมาเองเลยนะก็เหมือนเป็นคล้ายๆเป็นรถ mobile ครับก็เอาไปจอดตามจุดต่างๆแล้วมันก็จะมีแบบมีเสามีอะไรเงี้ยมันก็ set up ระบบขึ้นมาได้
อืม อืม
ตอนนั้นเลยอะไรเงี้ย
ครับ อ่ะ ทีนี้ไปดู
ดิฉันกำลังดูรูปคุณพีรพล
ไหนเนี่ย
เมื่อเย็นเขาไปร้องเพลงแล้วไงรู้ป่ะดิฉันดูว่าใครมาดูรูปเขา
โอ้โห
ใครล่ะ
มีคนดังมาดูคือดิฉันทวีตข้อความไปว่า
เฮ้ย ดูได้ด้วยเหรอครับว่าใครดูโอ้โห
ดูได้สิอ้าวแน่นอนทวีต photo ไม่ดิฉันโพสต์รูปคุณพีรพลไป
น่ากลัวจริง
เมื่อตอนเย็นนี้ก่อนเรามาจัดรายการ
ๆฮะ
อืม
ว่าคุณพีรพลเขาร้องเพลงข้อความคือพีรพลร้องเพลงอะไร
อ๋อ อ๋อ
ก็มีคนเข้ามาดูมีคนดังเข้ามาดูเลย
ดูจากปากแล้วจะรู้เลยใช่ไหมครับเนี่ยว่าร้องเพลงอะไร
ใช่ มีคนดังเข้ามาดูอยากรู้ว่าคนดังเป็นใครก็เข้ามาดูเอง
<laughs>
ผมให้คุณอาร์ตซึ่งเป็นนักพัฒนาคนเขียนเว็บคนเขียนโปรแกรมเนี่ยคอมเมนต์เชี่ยวชาญมาหลายเรื่องเนี่ยพูดถึง iPad
ไม่ใช่ชาหลายเรื่องเลย
นิดนึงเกิดไม่เกิด iPad
เฮ้ยผมว่าเกิดอยู่แล้ว Apple เดี๋ยวนี้ชุดไม่อยู่แล้ว
ทำไมฮะ แล้วคนไทยหารายได้อะไรจากมันได้บ้างฮะ
อุ้ยนี่ไงครับนี่ไง ชมรมอะไรนะสิ่ง ผู้ผลิตสื่อออนไลน์เนี่ยผมว่าเขา
ครับ
match ได้เลยนะ iPad นี่อ่านไม่รู้เหมือนกัน อ่านหนังสือพิมพ์บน
อะไรนะ
ชมรมผู้ผลิตสื่อ
iPad อะไรเงี้ย
ค่ะ
ออนไลน์อ๋อ
คิดว่าน่าจะ work นะสำหรับเขาอะไรเงี้ย
ลองแอดชาวลงค่ะคุยกันได้เลย
add เนี่ย add ไปแล้วเหมือนกัน
ทวีตไปถาม
ทิ้งไปครับเฮ้ยผมว่าเขามีแผนอยู่แล้วครับนั้นผมได้ข่าวว่าไทยรัฐรับสมัครอะไรนะiPhone โปรแกรมเมอร์อยู่ตอนนี้
อ๋อ
หลายที่หลายที่อันนี้ Nation เขาก็มีแอป บน iPhone ของแล้วนะครับ
ของตัวเองแล้วครับ
อ้าวคุณไม่รู้เหรอ MCOT มีแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าจอเลยดีกว่า
อ๋อเป็นยังไงครับเนี่ย
ช่วยออกจอของคุณพีรพลนิดนึงนะคะ
ครับ
อันนี้คือแอปใครมี iPhone นะคะไปโหลดมาได้
โอ้โห
สำหรับแอปดูข่าวของ อสมทมีตั้ง2ไอคอน
ไหนเนี่ย
ของ Nation นี่ไม่ใช่แค่ดูข่าวนะครับมีแนะนำ
อ๋อ
ค่ะ
ด้วยว่าที่เที่ยวที่กินที่ไหน
อ้าวธุรกิจหลักเราคือนำ
โอ้โห
ไม่อันนี้มันมา
เสนอข้อมูลข่าวสาร
<laughs>
จากเว็บไม่ใช่เหรอเนี้ย
ของเราไม่ต้องไปโหลดใน App Store เพราะว่าเขาสำรวจแล้วว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยใช้ iPhone
อ่า
Jailbreak เพราะฉะนั้น
อ๋อ
แนะนำนะคะเข้า
อ๋อ
mcot.net แล้วก็ไป bookmark ค่ะจะมีไอคอนมาติดที่หน้าจอ iPhone ของท่านทันทีไม่ต้องไป
โอเค
อ๋อ
ผ่าน
ไม่ต้องเข้า App Store ก็ได้
โอเคเขียน
App Store นะคะ
อ๋อ
แอปก็อย่าไป ให้คนไทยเป็นกลุ่มเป้าหมายเลยประมาณนั้น ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้เราก็ดูว่าโอกาสที่คนไทยจะได้เข้าถึงบริการ
ครับ
เพราะเราบริการฟรีไง เรา
อ๋
ได
ก็ไม่ได้ไปเก็บสตางค์
้
อ
ก็เข้าถึงง่ายๆไม่ต้องโหลด
เพื่อชาติ
ก็เป็นหน้าเว็บไปเลย
Bookmark เลยนะคะ
ครับหมดเวลาแล้วขอบคุณคุณอาร์ตนะครับคุณ
มากเลย เวลา
kengg ด้วย
คุณ kengg ด้วย
จะไปขอบคุณทำไม
ขอบคุณจริงๆเนื้อหาทุกอย่างวันนี้เตรียมมาให้โดยคุณ kengg ครับ
อ้าวเหรอคะแต่เขาไม่มาเดี๋ยวมาแก้ตัวเลย
ครับ ครับวันนี้ mcot.net ครับผมพีรพลคุณอาร์ตแล้วก็คุณ sresuda ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ